โอ้มันแห้งมันตกมาแล้วพี่น้อง จะเป็นตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้มันแห้งแล้วมันจะตกแบบนี้ก็ก็ก็คือกันเนาะก็จะเป็นอันอันเดียวกันเนาะพี่น้องแต่ ตัว โอ้พี่น้อง อันน่ะ <coughs> ผลมะก้อยพวกเราหมดแต่อีเห็นมากินพี่น้อง เบิ่ง หอยเท้าของอีเห็นนะพี่น้องตัวนี้ ป้าเขาพยายามไปได้สี่วันสามวันแล้ว มันกินจนหมดพี่น้อง มันกินนะพี่น้อง อีเห็นกินพี่น้อง เอาซีนะ ไป ไปเอามะก้อยมาห้องมากองเติมพี่น้อง ตัวนี้เป็นหอยของอีเห็นพี่น้องมันขึ้น เบิ่ง ป้า เสียดายสุดเลยพี่น้อง มันกินจนหมดเนาะ เอาสิไปเอาอะนะมักก้อยพี่น้อง เอาสิไปซอกมักก้อยมาตืมเนาะมาใส่ตืมแล้วก็ ข้าวหน้าเสียมายิงพี่น้องเนาะ ตัวข้างล่างนี้ เอ็นกินหมดแล้ว มันเอามากินอยู่นี่พี่น้อง สงสัยมันจะนั่งนี่กินแล้วพี่น้องมันจะนั่งนี่กิน แล้วตอนนี้เขาก็อยู่ฟากนี้ยิงพี่น้อง แต่ตัวนี้ครับก็ กล่องก็ประมาณ หนึ่งอาทิตย์เนาะหรือว่าหนึ่งสัปดาห์พี่น้อง มันจึงมากินมัน พออาณาบางก้อยจึงจึงสุกพี่น้อง ประมาณหนึ่งสัปดาห์พี่น้องนะ ก็ประมาณนี้ มันขึ้นมากินแล้วมันกินหมดนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้มันกินหมดเนาะ พี่น้อง เฮาสิ เฮ็ดตัวนี้ไว้ก่อนถ้าว่าเฮาบ่มาพกยิงเขาก็ใส่กับดักใส่เนาะ แต่เราต้อง เราต้องเฮ็ดแบบนี้ก่อน เพราะว่าถ้าว่าเรามาเฮ็ดใหม่ๆนี่มันจะย้านมันจะบ่กล้าขึ้นพี่น้อง อันนี้หอยเท้าของนะอีเห็นเนาะ <coughs> มันจะขึ้นอันนะฟากนี้แล้วก็ขึ้นฟากนี้พี่น้อง มันจะขึ้นสองฟากแต่ ธรรมดามันก็ต้องมาเยียบอยู่บนนี้แหละพี่น้อง เราก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ก่อนถ้าว่า เอามาถ้าว่ามันกินแล้วก็เราก็สิเอากระดับมาวางใส่บนนี้เลยเนาะ ถ้าว่าเฮ็ดใหม่ๆนี่มันจะบ่กล้าขึ้นเพราะว่ามันจะได้กิ่งของ กิ่งมือของเราเนาะพี่น้อง โอ้ยฝุ่นก็สิตกพี่น้อง นะโอ้มันแห้งมันตกมาแล้วพี่น้อง จะเป็นตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้มันแห้งแล้วก็มันจะตกแบบนี้พี่น้อง ทีนี้ก็สามารถกินได้พี่น้อง มันจะเป็นแกนเป็นแกนแบบนี้พี่น้อง เพราะมันเป็นหน่วยใหญ่แบบนี้แล้วมันแห้งแล้วมันจะแตกพี่น้อง มันเหมือนอะนะ อะนะมันเหมือนอะนะแกนของยางพาราพี่น้องตัวนี้แต่เขาจะเอิ้นว่าอะนะผลไม้หัวกะโหลกพี่น้องเนาะ เพราะว่าข้างในมันจะเป็นแบนมันจะคล้ายๆคือสมองคนพี่น้อง เราบ้านเฮาแล้วเขาจะเอิ้นว่า เรียกว่าอะนะ ผลไม้หัวกะโหลกพี่น้องบ่ได้ครับยาซี อะนะ ครับยาซีนะ ผ่าให้เบิ่งพี่น้อง อืม สุดยอดเลยพี่น้อง ผลไม้ตัวนี้บ่ได้หากินง่ายๆด้วยพี่น้องเด้อตัวนี้ โอ้พี่น้อง ฝักนี้ก็มี นี่ แถวนี้ก็มีพี่น้อง ป้ามีเยอะพี่น้องนะแถวนี้ครับเดี๋ยว สิเก็บใส่ถุงก่อนพี่น้อง นี่ พี่น้อง อืม ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบ คล้ายคือสมองคนพี่น้อง อืม มันพี่น้อง อืม หอมพี่น้อง ตัวนี้ เขาจะปลูกอยู่ที่บ้านก็มีพี่น้องแต่ตัวปลูกอยู่บ้านนี่มันจะบ่แซ่บทอตัวที่ อยู่ป่าเพราะอยู่ป่าเนี่ยมันหากินยากมากๆพี่น้อง ดินเน่า อืม มันจะหอมแล้วจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ของมันพี่น้องเนาะ ฝุ่นก็สิตกนะพี่น้องเอ้ย ได้ประมาณนี้พี่น้อง ข้างในก็มีไล่ ยังได้ทั้งหมดก็ประมาณนี้พี่น้อง มันจะเป็นอยู่ฝั่งนี้พี่น้อง ตัวนี้นะเขาจะปลูกอยู่บ้านพี่น้อง ก็ก็ก็คือกันเนาะก็จะเป็นอันอันเดียวกันเนาะพี่น้องแต่ ตัวที่ปลูกอยู่บ้านนี่พี่น้องตัวที่ปลูกอยู่บ้านนี่มันจะบ่แซ่บทอตัวอยู่ป่าพี่น้อง ตัวที่เขาจะปลูกอยู่บ้านนี่เขาจะจะอันนะเกะเอาแกนตัวนี้นะพี่น้องนะเพราะว่าตัวนี้มันแห้งแล้ว เปลือกมันเน่าหมดแล้วเหลือแต่แกนพี่น้องนะตัวนี้ อยู่ที่บ้านนี่เขาเจ้าเฮ็ดนะมันบ่ค่อยแซ่บพี่น้อง มันบ่มีกิ่งรสชาติป่าพี่น้อง แต่ตัวที่อยู่ป่านี่เขากินเขากินแล้วมันจะแซ่บกว่าแล้วก็มันจะอันนะ กิ่งมันจะต่างกันพี่น้อง มันจะมีตัวนี้มันจะมีความหอมเอกลักษณ์ของมันพี่น้องอยู่ป่าพี่น้อง ดังนั้นตัวที่เขาเก็บอยู่ป่านี่ราคาอาจจะสูงกว่าตัวที่อยู่ที่บ้านพี่น้อง อยู่ป่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ อยู่ป่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้ว โดนๆเห็นเธอเดียวพี่น้อง ตัวนี้ครับจะเห็นได้อันน่ะ สองสามเดือนแล้วพี่น้อง ก่อนที่ข้าพเจ้าเห็นนี่มันจะเป็นยังเป็นเป็นเม็ด ใหญ่ซ้ำเนื้อไข่อย่างประมาณนี้พี่น้อง แล้วมันยังบ่ได้แห้งมันยังบ่ได้อันน่ะแตกเป็นแบบนี้ แต่นะพอได้สองเดือนเขาจะกันมาเก็บแล้วมันจะแตกมันจะแห้ง หมดแบบนี้แล้วพี่น้อง ที่ว่าสุดยอดเลย นี่ แซ่บสุดๆแล้วพี่น้อง ฝนก็จะตกแล้วพี่ โอ้พี่น้อง ฝนก็ตกแล้วครับยาบทันไทยนะใบของนาผลไม้ให้เบิ่งพี่น้องมันจะอยู่ฝั่งนี้แล้ว ใบมันจะอยู่ฝั่งนี้พี่น้อง อ่าฝนตก เป็นแนวใด โอ้ ฝนตกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้มันเน่าแล้ว มันจะตกอยู่ฟากนี้พี่น้อง ป้าฝนตกพี่น้อง ตัวที่ข้าพเจ้ากองนะใส่นะ มาก้อยให้อีเห็นเกณฑ์มันอยู่ฟากนี้พี่น้อง แต่ข้าพเจ้ามาฟากนี้เรามาเก็บผลไม้ตัวนี้ เดี๋ยวนี้ผลไม้ชนิดนี้อยู่ป่าเลยไม่ค่อยมีแล้วพี่น้อง หายากแล้วส่วนมากเขาจะจะเอาไปเพาะพันธุ์อยู่ที่บ้านพี่น้อง อยู่ที่บ้านเขาจะขายมีไร่เนาะตามท้องตลาดมีไร่แต่ตัวนั้นมันบ่แซ่บพี่น้อง ตัวนั้นเขาเจ้าไข่นะราคาบ่บ่ค่อยสูงพี่น้องแต่ถ้าว่าตัวที่เขาเก็บอยู่ป่านี้เขาขายให้คนจีนนี่ปะโทพี่น้องราคาสูงที่สุดเลยพี่น้อง โอ้ฝนตกแล้วพี่น้อง โอ้ ฝนตก แถวนี้มีต้นไม้บ่ค่อยอะนะ พี่น้องแถวนี้แล้ว ข้างล่างมันจะมีใบไม้ปกพี่น้องเนาะแล้วฝนจะตกบ่ค่อยเทือกเฮาพี่น้อง แต่ฝนตกหนักมากๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ได้เอาผ้าใบมาพี่น้อง ลงไปชั้นนี้ อืม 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 มันจะ มันเหมือนเหมือนอนามักถั่วดินพี่น้อง แต่มันจะมีกลิ่นหอมเนาะ อืม อืม ไม่ยุง ยุงเยอะ ที่น่าจะเน่าเนาะ ไม่ได้เน่าใช่ พี่น้อง ลุยฝุ่นไปบ้าน อ่าอย่าลุยไป ให้มันรู้เรื่อง อ่า พอ ฝนตกหนักสุดๆเลย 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 อืม นี่ โอ้ พี่น้องเพราะว่า ทางเดินของคนนี่คือว่าเขาเดินแล้วว่าย่างได้ สิบไปปีเศร้าไปปีแล้วมันจะเป็นแบบนี้เพราะว่าฝนตกพี่น้องฝนตกแล้วน้ำมันจะไหลตามตัวนี้ แบบนี้ ทำอิฐตอนใหม่ๆเขาไปนี่มันจะเพียนแบบนี้พี่น้อง แล้วก็เขาก็ย่างได้เดินได้ประมาณ เศร้าไปปีแล้วแถวนี้นะยี่สิบไปปีแล้ว แล้วก็คนจะเดินแล้วก็เวลาฝนตกน้ำจะไหลมาแล้วมันจะเห็นให้นะ ทางเดินของเรามันเป็นแบบนี้พี่น้อง สาเหตุที่นะ สาเหตุที่เรานะเข้าป่าแล้วทางเดินของคนแล้วมันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง ฝนตกแล้วน้ำจะไหลตามทางของคนพี่น้อง ฝนตกหนักนะพี่น้องนะแถวนี้นะ เดี๋ยวนี้ก็ห้าโมงแล้วแต่ฝนตกหนักสุดๆเลย ก็ช่วยกดติดตามด้วยพี่น้องด้วยเพราะว่า นะคลิปนี้ครับยาก็มาเก็บผลไม้พี่น้องเก็บผลไม้เจ ก็ก็ก็เจอพี่น้องตัวนี้ครับยาก็เห็นไว้แล้วเห็นได้ประมาณสองสามเดือนแล้วเคยมาเก็บพี่น้อง ผลไม้ตัวนี้นะถ้าว่าอยู่บ้านนี่เขาจะปลูกไร่พี่น้องเขาจะปลูกเป็นอาชีพเลยก็มีพี่น้อง เขาจะจะเอาไปขายแต่ตัวที่อยู่บ้านเนี่ยมันจะบ่แซ่บมันจะบ่คือนะตัวที่อยู่ป่าตัวอยู่ป่าเนี่ยมันจะมีกิ่งเอกลักษณ์ของมันเลยเนาะ ดังนั้น อันของอยู่ป่าเนี่ยมันจะแซ่บแล้วก็ราคาจะสูงกว่าตัวที่เขาจะปลูกอยู่บ้านพี่น้อง เดี๋ยวนี้อยู่ป่านี้บ่ค่อยมีแล้วพี่น้องหายากมากแล้วอยู่ป่าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่นะเฮามันอยู่ตามป่าแล้วมันบ่ค่อยเติบโตพี่น้องมันบ่ค่อยมีมากเนาะ แล้วก็ คลิปนี้ก็ครับยาก็มาฮอตบนนี้เปียดหมดพี่น้อง ก็ได้เล็กๆน้อยๆแต่นะครับยาบ่ได้เก็บไปขายพี่น้องเก็บไปให้ลูกเมียได้กินน้ำได้ซิมเนาะพี่น้องเพราะว่า ข้าพเจ้าเนี่ยก็เคยกินแล้วแต่เมียบ่เคยกินพี่น้องเขาก็เอาไปให้เมียกินไป แล้วก็สิเดินแบบนี้ไปแล้วฝนตกสุดๆเลย